นักแข่งปะคุณคุณ
เคยเจอแต่สเตฟานเหรอ
กูจะรู้ว่าเอาใครอ่ะ
เอฟานเนี่ย
มึงไปหาผีเลย กูจะบั่น
กูจูเองกูจูเองตัวนั้นไม่เท่าไหร่โอ้ยมาเยอะดีป่ะของชอบ
ไม่มีรูน
ไม่เท่าไหร่เหรอ
มาเยอะดีว่ะ
เฮ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย ไอ้หยอยไอ้หยอย
เรื่อยเหรอไอ้ย่อยเหรอไอ้สัตว์
ไอ้หยอยไอ้หยอยอยู่บ้านใหญ่พังประตู
วีเยเม่โดนแขวนไม่ได้เนี่ยตัวนี้ไอสัตว์บอกเลย
ไอ้หยอยไอ้หยอย
เออเราต้องห้ามเราต้องห้ามโดนแขวนเราต้องห้ามโดนแขวน
ถ้ามึงไปกวนตีนมันบ่อยๆอ่ะมึงไป
เชี่ยไม้อยู่ไหนวะเกมเนี้ย
ไม่ให้มันแขวนอ่ะ ถ้ามันแขวนได้ทีนึงมึงจบเลยนะ
ทำไมกูวิ่งมามันสนามบอลโอลด์แทฟฟอร์ด ปั่นไฟปั่นไฟ
กูล้มไปก๊อฟก๊อฟกูล้ม
เฮ้ย
โอเคกูรอกูรอต้น
ทุบไม่ตายทุบไม่เออไม่ทุบไม่ทุบ
เสาอยู่ไหนวะ
กูรอต้นนี้
ไม่ทุบไม่ทุบ
อยู่ไม้นะกูอยู่ไม้นะ
ไม่รู้มันจะไป
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วถอนข้างหลังมึงอ่ะข้างหลังมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
เสียต้นไหน
ถอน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 
เฮ้ยทำไมมือมันอย่างนั้นอ่ะ
นั่นแหละต้นนั้นถอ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 น
เฮ้ยกูถอนอยู่กูถอนอยู่กูถอนแล้วไอ้ก๊อฟมึงถอนนะ
ถอน
กูถอนทัน
สวย
สวยสวย
กูถอน
ครับสวย
เอ้า
สวยสวย
ทันกู
ครับสวย
สวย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 
ถอนทัน
ครับสวยครับสวย
สวยสวย
สวย
ดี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 
สวยสวยสวย ไอ้ก๊อฟข้าออกมาก๊อฟข้าออกมาก๊อฟข้าออกมาก๊อฟ
เฮ้ยแต่เสามันจะเกิด
ข้าออกมาข้าออกมาก๊อฟข้าออกมา
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปกำลังไปกูกูไปคอแมปกูไปคอแมปกูไปคอแมป
ไอ้ครับดีทำดีไอ้ครับทำดี
เออ
ไอ้ครับทำดี
เออ
แอดออนมันพุ่งไกลเหรอวะ
ไอ้กันหน้าต่างกันหน้าต่างกันหน้าต่าง
เขาทำดีครับ
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมาหากูมันกลับมาหากู
เจรอเสาต้นนั้นได้ป่ะเออเจรอเสาต้นนั้นเลยรอเสาต้นนั้นเลย
โอเคผมรอผมรอเสาต้นนี้ผมรอเสาต้นนี้รอเสาต้นนี้
กูได้กูได้ตรงนี้กูรอได้เดี๋ยวกูรอเออเดี๋ยวกูดูกูดูให้
เฮ้ย
ไอ้มาแล้ว
กูดูให้
เสาเกิด
มาแล้ว
มันเกิด
เสาเกิด
ถอนเลยถอน
แล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ถอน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 
เลยถอนเลยถอนอยู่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 
ถอนเลยถอนได้หมดใครอยู่ตรงไหนถอนได้หมด
ถอนถอนนะเจ๊ถอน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 เอ
ถอนแล้วถอนแล้วถอน
อ
ถอนได้หมด
แล้ว
ไอ้เบนซ์เบนซ์มึงถอนเบนซ์ถอนเบนซ์ถอนเบนซ์ถอน
ถอนได้หมดถอนได้หมดถอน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 วันวางกู
เอายกล้อรอรัก
เออวางแล
แล้วไอ้เหี้ย
หรือเปล่ายกล้อรอรัก้
ว
ยกล้อรอรักหรือเปล่า
กูว่าถ้ามันแขวนได้ทีหนึ่งนะจบเลย
จบเด้เอ็นเดอร์กูเนี่ยจะจบ
เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้จะเจเอาขึ้นได้ไล่พี่เอกไล่พี่เอก
ความแค้นนะกูบอกเลยความแค้นมันมี
เฮ้ยเฮ้ยกูล้ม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 
ลงมาแล้ว
โอ้อะไร
ไอ้ก๊อฟมึงรอต้นไหนกูขอต้นนี้ขอต้นนี้มึงไปต้นนู้น
เหี้ย
ไอพี่เอก
อะไร
พี่เอกกูงก
กูต้นนี้กูต้นนี้
ไล่กู
งกไม้ทำไม
ไม่ได้งกไม้มันมีแมททึบกูพับไปแล้วมันฉีกไม่ได้ตรงบ้านฟ้าเฮ้ยกูมีลุกกูมีลุกกูมีลุกอยู่กูมีลุกอยู่เออ
กูรอ
เฮ้ยเฮ้ย
กูรอกูรอ
ไอ้
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
โอเค
เสาเกิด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 จานจาน
รอรอ
เสาเสา
รอเสานั้นคนนึง
รอก่อน รอรอ
ผม
รอเสานั้น
ก่อนรอก่อน
ผมจองเสา
คนนึง
รอก่อน
ต้นนี้ผมจองเสาต้นนี้ผมจองเสาต้นนี้นะ
เออกูจอเสานี้กูจอเสานี้
กูจ้องตอนนี้กูจ้องตอนนี้
โอเคโอเค
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟเสาไกลก๊อฟกูจอเสาไกลก๊อฟ
ไอ้เจ๊เจ๊กลับมาเจ๊
เฮ้ยมันเดินไปเดินไป
ก๊อฟ
เดินมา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 
กูจ้องตอนนี้กูจ้องตอนนี้กูจ้องเสาเสาเสาที่มึงถอนนะเจ๊
โอเคโอเค
เฮ้ยอุ้มแล้ว
อุ้มแล้ว
เอา
อุ้มแล้วอุ้ม
อุ้มแล้ว
ดิกูถอนนะกูถอนนะกูถอนเลยนะถอนเลยนะถอนเลยนะ
แล้วอุ้ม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 แล้ว เออถอนเลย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 ไปบ้านเล็ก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 
ถอนแล้ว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  บ้านเล็กบ้านเล็ก
เฮ้ย
ไปไหน
ยกล้อ
เฮ้ยตรงข้าม
หนุ่ม
รอรัก
ตรงข้ามตรงข้ามตรงข้ามเฮ้ย
หนุ่มไปไหนหนุ่ม
ยกล้อยกล้อยกล้อ
มันทิ้งแล้ว
ยก
หนุ่ม
รอรัก
ล้อยกล้อยกล้อ
ไปไหนหนุ่มหนุ่มจะไปไหนหนุ่ม
ไปแล้ว
ยกล้อรอรักยกล้อรอ
ไปไล่
กู
รักยกล้อ
กูไล่กูไล่กู
ไม่ไหว
รอรัก
ไม่ไล่กลับกลับกลับ
เฮ้ยเฮ้ยเก้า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 เฮ้ยรอก่อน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 
พี่อย่าไป
รอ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 
กูมีลุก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 
ฉีกยาวๆฉีกยาวๆฉีก
อย่าอย่าไปใกล้เสาก็พอ
หลุดแล้วป่ะต้อง
ยาวๆนะครับ
เฮ้ย
ต้องรอถอนป่ะพี่เอกต้องรอถอนเสาป่ะ
ไม่ต้องแล้วกูลุกเลยแล้วกัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
ผมปั่นไฟนะหาปั่นไฟนะ
เฮ้ยกูเล่นตรงบ้านฝาก่อนกูเล่นตรงบ้านฝาก่อน
What the fuck?
ปั่นไฟรถเหลืองปั่นไฟรถเหลือง
เฮ้ยเขามีกั้นหน้าต่างนะเว้ย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่แยกปั่นอยู่แยกปั่นอยู่
เออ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  มีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่าง
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ไอเบน
อยู่
ตรง
เอา
ดีเพื่อน
กลางแมปอะ
เชี่ยไม่ได้แยกปั่นอยู่นี่หมดเลย
อยู่ดิ
ปั่นก่อนปั่นก่อนเครื่องนี้ก่อน อ่าปั่น อะไรของมึงวะ เปียกไหวปะวะ
ไหวดี
โอเคจัดไป
อยู่กลางแมปอยู่กลางแมป
โอ้เพื่อนเจ็บทุกคนเลยว่ะน้องๆ
ไอ้ดิงเคอร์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 
เพื่อนผมเจ็บทุกคนเลย ทิงเกอร์เลอร์มันมาแล้วมันทิงเกอร์
เฮ้ยกูเห็น
ไอ้มันไปมัน
เลอร์มันทิงเกอร์เลอ
กูเห็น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 อย่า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 
ร์ ทิงเกอร์เลอร์ทิงเกอร์
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
กูซ้ำเครื่องกูซ้ำเครื่องกูซ้ำเครื่อง
เลอร์ ทิงเกอร์เลอร์ทิงเกอร์เลอร์ทิงเกอร์เลอร์ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยกูล้มกูล้มกูล้ม
เฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยใคร
ยเจ๊เจ๊เจ๊
หรือเปล่ากูล้มหรือเปล่า
โดดลงมา
เจ๊
โดดทำไม
ล้มกู
เฮ้ย
เจ๊
ล้มกูล้ม
เฮ้ยเฮ้ย
โดดทำไม
กู
เฮ้ย
โดด
ถามจริง
จองจอง
ทำไมโดด
กูถามจริง
หาเสา
ทำไมอ่ะ
กูถามจริงกูถามจริง
หาเสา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 
มีสาวมีสาวอยู่ในแมปขอบแมป
เฮ้ยเฮ้ย
กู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 มารอกูมารอแล้วกู
ไอ้
มีลูกเองกูมีลูกเอง
มารอแล้ว
มีลูกเองไปรอไปรอ
อันเจโดดทำไมอ่ะ โลกเกิน
อ๋อก็ รอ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 
กลับไปหาอาจารย์เจพี่เอกถอนเสาตรงเครื่อง
ตรงเครื่องเหรอได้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 กูรอกู
มันจะอุ้มแล้วมันจะอุ้มแล้ว
ได้กูได้กูได้กู
รอกูรอได้ตรงเครื่อง
ไปไปไปเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
ได้กู มาบ้านฟ้าอยู่กูบ้านฟ้าอยู่กูบ้านฟ้า
เออเออเออ
เก้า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 
กู กูดึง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 
อยู่หลังรถอยู่หลังรถ
ไอ้กลับมาแล้วกลับมาไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่กับ
โอเค โอเค
ไม่อยู่กับกูอยู่กับกู
เบนซ์อยู่กับเบนซ์อยู่กับเบนซ์ อยู่กับเบนซ์อยู่กับเบนซ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไอ้ก๊อฟอยู่ไหม
เอ้ยฮิว
เอ้ยกูล้มนะเนี่ยไม่มีไม้
ไปไปหา ไปหาไปหาปั่นไฟตรงเนี้ยตรงไอ้เบนซ์
เออเออไอ้เบนซ์ล้มลงที่เดิมเบนซ์ลงไอ้ไอ้ไอ้จองหน่อยจองเสาหน่อยจองเสาหน่อย
ไม่ไม่ไม่ได้ไม้อยู่ได้ไม้อยู่
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
สวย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 
ติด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 
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นนางหาผู้ชายถูกใจไม่มี โอเค
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงเครื่องสุดท้ายก๊อฟเครื่องเครื่องที่ติดเมื่อกี้ไอ้ตามไอ้ก๊อฟมาตายก๊อฟมาตายก๊อฟมาตามก๊อฟมา
ไอ้ก๊อฟมึงลากมันมาไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟมึงลากมันมา
ตายก๊อฟมาวิ่งก่อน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 
กูลากมาแล้ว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 
วิ่งก่อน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 ทางใครทางมัน
มันกลับไปโซนเครื่อง
เฮ้ยมันโซน
เฮ้ยมันโซน
ว่า
มันโซนมัน
สามเครื่องว่ะเอ้ยมันโซนสามเครื่อง
เออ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 เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแยกปั่นสองฝั่งเดี๋ยวเราแยกปั่นสองฝั่ง
นี่มันเอาเกิน
มึงช่วยกันลุม
ช่วยลุมอยู่ช่วยลุมอยู่ฮิวอยู่ รีกูแป๊บเฮ้ย
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วว่ามันมา
มันมาว่ะมันมาว่ะ
เฮ้ยยกยกยกแล้ว
มันมาว่ามันมามาแบบหลอก
วัยรุ่นเสื้อเหลืองว่ะ
ๆวัยรุ่นเสื้อเหลืองเหรอเฮ้ยไวเกินไวเกินไวเกินโอ้โห
วัยรุ่นเสื้อเหลือง
เฮ้ย
เฮ้ย
ถาม
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูนอนไม้กูนอนไม้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนไม้เหรอ
อุ้มอุ้มอุ้มจริงอุ้มจริงจัดไป
พี่เอก
เสาไหนวะไม่เห็นมีเลย
ไปเร็ว
สวย
ไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
เฮ้ยไม้ไม้ไม้จะหมดแมปเอ้ยอย่าไปบ้านเล็กดิบ้าน
อย่า อย่าเข้า
เล่นบ้านเล็ก
เล็กโดนสามบ้านเล็กโดนโซนสามเครื่องนั่นน่ะ
บ้านเฮ้ยกูกูไม่มีที่ไปแล้ว
บ้านใหญ่เปล่า
มึงก็มีแค่บ้านใหญ่
เฮ้ย
บ้านใหญ่เปล่า
ดิตะเกีย
เฮ้ยเฮ้ยเสาใกล้แล้วนะเสาใกล้แล้วนะ
มึง เสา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 
กูบ้านฟ้ากูรอบ้านฟ้ากูรอเสาบ้านฟ้า
กูรอตรงนี้เลยกูรอตรงนู้นกูถอนเลยกูถอนเลยตรง
โอเค
ถอนเลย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 
นี้ถอนเลย บ้านฟ้าถอนบ้าน
เดี๋ยวผมไปวิ่งป่วน
ไปช่วย
ฟ้าถอนบ้านฟ้าถอน
ให้ผมไปวิ่งป่วนให้ผมวิ่งป่วนให้
สวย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 
ผมไปวิ่งป่วนผมไปวิ่งป่วน
ขอยก
สวยหลุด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 
ผมวิ่งป่วน ยกล้อยกล้อนี่ไงยกล้อให้อยู่
หลุดยังไงก็หลุด
หลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วปล่อยปล่อย
ยกล้อให้อยู่ยกล้อให้อยู่ ยกล้อให้อยู่
ยก
ยกล้อให้อยู่ยกล้อให้อยู่
ยกล้อยกล้อยกล้อ
เฮ้ย
ยกล้อ
เฮ้ย
ยกล้อยกล้อ
ยกล้อ ยกล้อรอรัก
ไปไป
ไป
ยก
ไปก่อน
บ้านใหญ่
ล้อ
ไปก่อน
ไปบ้านใหญ
ไปก่อ่น
ไม่ได้ปัดเลยนะเว้ยไม่ได้ปัดเลยนะ
ไปก่อน เออเออบ้านใหญ่ต้องไปเล่นบ้านใหญ่ต้องไปเล่นบ้านใหญ่
ผมพี่เครื่องมัน
มาฮิวก่อนมาฮิวตรงกลาง
มันเฝ้า
ยกล้อ
แมปก่อนมา
สามเครื่องแล้วมันเฝ้าสามเครื่องนั้น
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ฮิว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 
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแยกกันเดี๋ยวเราแยกกัน
แอบแอบไปแอบปั่นบ้านฟ้าคนดิ
เออเออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
ไล่พี่เอก
โอเคไอ้ก๊อฟอยู่ไหนก๊อฟ
ไอ้ไล่พี่เอกไล่พี่เอกผมกลับไปปั่นบ้านฟ้าให้
อยู่บ้านใหญ่กู
อ่ะ
นี่ไงกู
อยู่บ้านใหญ่
กูเล่นได้กูเล่นได้กูเล่นได้กูมีแมทเทพอยู่
อยู่มึงนี่ไงก๊อฟ คิวกูหน่อยจะเสร็จแล้ว
ตรงไหนกูอยู่กลางแมป
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่เอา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 เบนซ์กลับไปหามึงเดี๋ยวกูปั่นตรง
มาหาเรามาหาเรามาหาเรา
กูกูกูตัวชุดดำกูตัวชุดดำ
เขาจะโซนเครื่องว่ะ
กูปั่น กูปั่นตรงบ้านฟ้ากูปั่นตรงบ้านฟ้า
ไปปั่นบ้านเล็กปั่นเออปั่น
ลากลากผมลากมา
กูปั่น
เลยปั่นเลย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไอเจ๊ไอเจ๊ไอไอ้มันใต้ดิน
ไอ้ก๊อฟอยู่กับ
เฮ้ยกูน่าจะ
นะเว้ย
มึงอยู่กับมึงบ้านใหญ่บ้านใหญ่
ล้มนะเนี่ยกูน่าจะล้มนะเนี่ย
ไอ้ก๊อฟจะล้ม
ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ก๊อฟจะล้มเฮ้ยไอ้เหี้ยก๊อฟล้มแล้วนะตรงนั้นไม่มีคนถอน
กูล้มกูล้ม
มา
กูล้มไม่
เฮ้ยมาหน่อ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 ย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปรอ มาแล้ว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยมากู
ไปหาพี่เอกไปหาพี่เอก
มาเร็ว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 
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยมันเดินไปเครื่องเล็กมันเดินไปเครื่องมันเดินไปเครื่อง
มันกลับไปเครื่องมันกลับไปเครื่องมันกลับไปเครื่องติงเกอร์เลอร์
ทิงเกอร์เลอร์ทิงเกอร์เลอร์ระวัง
ได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้วเครื่องอ่ะ
มันทิ้งเกอร์เลอร์มันทิ้งเกอร์เลอร์นะมันทิ้งเกอร์เลอร์นะ
แต่ได้แต่ได้แต่ได้กูดูให้แต่ได้แต่ได้แต่ได้เดี๋ยว
กูแต่อยู่กูแต่อยู่
ดู
กูดูให้
กูแต่อยู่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 
ให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ไปแล้วกำลังเดินขึ้นไปกำลังเดินขึ้นไป
เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้มาแล้ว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 นะมาแล้วนะมาแล้วนะ
กูปั่นต่อนะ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 
มันต่อมันต่อ
ไปต่อ แล้วกูจะลงไปยังไงเนี่ย
ไป
มาแล้ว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 
โด
กลับปะกลับปะ
กระโดด
โดดก๊อฟกูกูบอกให้มึงทิ้งแล้วน่ะ
โอเคครับสวย
พี่เล่นอยู่มีตรงไหนบ้างวะพี่ดูดิ
ยังไงบ้านใหญ่
ไม่รู้
กลับปะน่ะดูให้กูหน่อยแต่กลับหรือเปล่า
บ้านใหญ่มีแมนทึบ
กลับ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 เบนซ์กลับกลับกลับเดินไปแล้วเฮ้ยไม่มันเดินไป
กลับกลับกลับแล้ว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 
อยู่บ้านใหญ่นะ
ตรงเครื่องเนิน
กูอยู่บ้านใหญ่
เครื่องเนิน
ไอ้ก๊อฟลาก
นะกูอยู่
เครื่องเนิน
ไปบ้านฟ้า
บ้านใหญ่
เครื่องเนิน
อยู่บ้านฟ้าไอ้เบนซ์มันเข้าบ้านฟ้านะ
เสร็จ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 คุม
เออเออสวย
โอเค
ไม่ได้แล้ว
สวย
สวย
คุมไม่ได้แล้วคุมไม่ได้แล้วคุมไม่ได้แล้วบ้านใหญ่มีสองเครื่อง
โอเคบ้านใหญ่กูอยู่บ้านใหญ่ กูปั่นไฟ
โอ
มันกั้นหน้าต่างไอ้ก๊
อยู่หน้าบ้านใหญ่
้กูอยู่บ้านกูอยู่บ้านเล็ก
อฟมันตั้งกั้นหน้าต่างก๊อฟ
กูรอกูรอ
กูต้องใช้แล้วนะไม้อ่ะ
เออกูรอกูรอจานเจปั่นบ้านใหญ่เลยจานเจปั่นบ้านใหญ่เลย
เออใช้เลยใช้เลยใช้เลยรออยู่จะเจปัดไปเจปัดไป
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านใหญ่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
กูมาตรงนี้กูมาตรงนี้
บ้านใหญ่มีสองเครื่องเลยนะเราออกได้เลย มันคุมไม่ได้ละ
ตรงนั้นมีมีไม้แค่รถเหลือง
มีไม้อยู่มีไม้อยู่
ตรงบ้านใหญ่อะมีแมททึบเล่น
โอ้โหไม่ทัน
เออกูรออยู่
ยังไม่ได้ใช้ไม้กูยังไม่ได้ใช้ไม้กูยังไม่ได้ใช้ไม้
กูรอด้วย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 
ถอนถอนตรงนั้นอ่ะ
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ
รีบรีบรีบ
หมดหมด
เฮ้ย
เฮ้ยเบนซ์
หมดหมดมัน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 หมดหมดพอดีหมดพอดี
แยกก่อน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 แยกแยกหาเสาแยกหาเสาไปประจำเสาไปประจำเสา
ไอ้เบนซ์กูรอกูรอถอนเสา
ประจำเสาประจำเสาก่อนแป๊บนึง
กูเล่นได้อยู่กูเล่นได้อยู่กูเล่นได้อยู่
ประจำเสาประจำเสา
ไปถอนไปเอ้ยไปไปปั่นคนไปปั่นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว
ยัดแล้วจะล้ม
มันยัด
ผมรอบ้าน
จะล้ม
มันยัด
ฟ้าผม
จะล้ม
มันยัดล้มล้มแล้ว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 มันประจำเสาหน่อยประจำเสาหน่อย
ผมรอเสาบ้านฟ้าผมรอเสาบ้านฟ้า พี่เอก
เก็บไม้ไว้รอถอนรอถอน
พี่เอกพี่เอกรอรอรอเสารถแตกพี่เอกรอเสารถแตก
ไม่อุ้ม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 
ได้ได้ได้ไอ้ไอ้ก๊อฟก๊อฟมึงรอเสารถรถเคนเหลืองก๊อฟ
โอเคโอเคสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เฮ้ยไม่เอาไม่อุ้มแล้วไม่อุ้มแล้วไม่อุ้มแล้วมาหากู
ตีสามเหลี่ยมตีสามเหลี่ยมตีสามเหลี่ยม
มันไม่อุ้มแล้วไม่อุ้มกูฮิวกูฮิวกูฮิว
มาหากูมาหากูมาหากู
กูฮิวกูฮิว
มาหากูแล้วมาหากูแล้วกูกำลังไปล้มตรง
ไอเจปั่นไอเจ
ตีสามเหลี่ยมรอสาม
ที่เบนซ์กูกำลังเอ้ยกูหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
พี่เอกมาพี่เอกมา
ระยะก่อนระยะก่อนไอ้ก๊อฟ
พี่เอกมา
เอ้
ไอ้ก๊อฟ
พี่เอก
ย
ไอ้เหี้ยก๊อฟ
เอาชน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 
เฮ้ยเลยชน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 
กูรอสาวบ้านกูรอสาวบ้านฟ้า
เออเออได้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 ตียัด
รอสาวรถเคนคนนึง
สวยยัง โอ้โห ยกยกเหรอยกไปฝั่งนี้
เอาอ่ะเอาอ่ะ
กูรอกูรอกูรอรอบรอบ
เอาอ่ะเอาอ่ะ
เฮ้ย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 
แอดออนมันไว้แอดออนมันไว้
ไม่ต้องห่วงพี่ผมรอเสาอยู่
มันจะอุ้มว่ะ
เฮ้ยอุ้ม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 
อุ้มแล้วอุ้มแล้วมันจะไปเสาไหนเสาไหนเสาไหน
เสาไหนเสาไหนเสาไหน
เฮ้ยเสารถแตกรถรถรถเหลืองรถรถเหลืองเฮ้ย
รถเหลืองรถเหลืองอ้ามาหาผมเหรอรออยู่
บ้านฟ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮีย
พี่เอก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 วิ่งทัน
ขอยกล้อหน่อยขอยกล้อหน่อยขอยกล้อหน่อยหลุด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 แล้วหลุดแล้ว
วัยรุ่นซิมบับเว แต่ การเรียก
ไปเร็ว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 กลาง map กลาง map กลาง map
ฆาตกรเด้งดีป่ะ
ไอ้เวนเอ
โอ้ย
้ย
ไอ้เหี้ยปวดท้องเฮ้ยไอ้เหี้ยจุกจุกจุก
เฮ้ยกูจะไปปั่นแล้วนะกูจะไปปั่นแล้ว
ปวดท้อง
เออ
นะมัน standby สองคนก็พอกูปั่นแล้วนะกูปั่นแล้วนะ
เออเออได้ได้ปั่นคนหนึ่งปั่นคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยปวดท้อง
กูมีที่จะไปแล้วไอ้เวน กูมารถแตก กูมารถแตก
กูปั่นอยู่บ้านใหญ่ปั่นอยู่บ้านใหญ่
ไอ้เหี้ยกูปวดท้องว่ะ
กูอยู่ตรงรถแตก
เฮ้ยรถแตกรถแตกมีเสาเสาหนึ่งนันเจเอ้ยเอ้ย
มันแบบว่าไม่รู้จะไปไหนดีนะเมื่อกี้
รถเทพกลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูล้มที่เดิมกูล้มที่เดิม
เอาดิเอาดิผมผมรอสาวบ้านเล็กผมรอสาวบ้านเล็กเอา
ไม่กูปั่นนะไม่ได้ไปนะกูปั่นนะ
ยัง
รอสาวบ้านเล็กรอสาวบ้านเล็ก
พี่เอกพี่เอกต้องใช้ไม้อันนี้ไปก่อน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แต่เสาแต่เสารถเคนระวังนะเสารถเคนอ่ะ
เออกูเล่นได้กูเล่นได้กูกูเล่นกูเล่นได้กูเล่นได้มันไม่เอามันไม่เอาไอ้เบนซ์ไปหามึงทิงเกอร์เบนซ์ทิงเกอร์ไปหามึง
เสาเสารถเทียนเหรอ ไปทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
โอเคโอเคฮิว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 
โอเคโอเคโอเค
ฮิวกันก่อนฮิวกันก่อนฮิวกันก่อน
มันมีแค่เสาตรงที่ไอ้เม็ดเม็ดเม็ดนั้น
เอ้า กูล้มขอบ
ไอ้เหี้ย
เม็ดเดียว
เฮ้ย
เฮียแล้ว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 พี่เอกบังพี่เอกบัง
มันมีแค่เม็ดนั้นเม็ดเดียว
ถอนเร็ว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 
บังให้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  บังให้บังให้บังให้ถอนก่อนเออถอนก่อนสวย
โอเค โอเคโอเค
สวยเอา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 หน่อยเอานี่หน่อยเอายกยกล้อหน่อย
เฮ้ยล้อ
มันลงห้องวีเหรอ
ยกล้อ
ยกล้อยกล้อยกล้อหน่อย
ยกล้อยกล้อ
ยกล้อ
ยกล้อหน่อย
ยกล้อ
ยกล้ออยู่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 
จะหลุดจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้
ตี
หลุด
วจะหลุดแล้
โอเค
หลุดยังไง
วจะหลุดแล้
โอเคโอ
ก็หลุด
วจะหลุดแล้วจะหลุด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 เพียขึ้นเอาเพียขึ้นเอาเพียขึ้นเอาเพียขึ้น
เคยกล้อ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 รอรัก ยกล้อ
กูครบอยู่ประมาณหกสิบ
เพียคานไปเพียคานไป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 ก่อนคานไปก่อน
กูขานเข้าไม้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 ก่อนกูขานเข้าไม้ก่อน
ยกล้อยกล้อยกล้อ
เฮ้ยพี่เอกเข้า
มันมันมันมา
กูขานเข้า
มาไม่ได้นะ
กระทืบเครื่องมากระทืบเครื่องมากระทืบเครื่อง
จะดีเหรอวะน่ะ
กูขานเข้าไม้เลยกูขานเข้าไม้เลยกัน
มันมากระทืบเครื่อง ตามผมตามผมตามผม
นี่เลยอ่ะฮิว
เฮ้ยมันไปแล้วมันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวกลับไป
เออ
มันกลับมันกลับมันกลับกูกูกูไล่กู
เลี้ยวกลับไปหาพี่เอก
ไม่ใช่มันมันตามไปเบส
ไล่กูไล่กูไล่กูช่วยได้
ทัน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 
ตามไปเบส
ไล่กู
ทัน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 
โอเคโอเคโอเค
ไปปั่นเครื่องเบสดิ
เออเดี๋ยวกูปั่นเคยเป็นให้ไปไปช่วยไปไปไปรอไปรอซับไปเบนหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวปั่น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 กับโซโห
กูล้มกลางแบบนะกูล้มกลางแบบนะไม้เดิมไม้เดิมเดี๋ยวถ้ากูล้มล้มกลางแบบปั่นได้ปั่นได้กูเล่นได้อยู่กูเล่นได้อยู่
โอเคได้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 
ไอ้มาหากูเฉย
กลับไปกลับไปกลับไป
ไอ้เวนเอ้ยกูลบกลางแบบเลยกลางแบบเลยกลางแบบเลย
มันจะเอาใครวะ
กูรอกูรอสาวรถเหลืองกูรอสาวรถเหลือง
บังบัง
ขอยกล้อขอยกล้อยกล้อทันยกล้อยกล้อยก
ยกล้อยกล้อยกล้ออยู่ยกล้ออยู่ยก
กูมี
ล้อ
ล้ออยู่หลุดไหมไอ้ก๊อฟ
กูมียกกูมียกล้อกูมียกล้อกูมียกล้อ
หลุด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 
หลุดหลุด
หลุดไหมหลุดไหม
ยกล้อยกล้อยกล้อ
ยกล้อยกล้อยกล้อ
ยกล้อ
ไอ้ก๊อฟ
อ่
ไป
ไม่ได้
า
ไอ้นี่ตอน เจอกัน
ขึ้น
ภัยพิบัติ
กลางแบบเจอกัน
ก่อน
ระดับ
กลางแบบ
ขึ้น
หมอลำ
ไป
เจอกันกลาง
ก่อน
กลางแบบไอ้เหี้ย
แหบไอเวน
เออมึงเจอภัยพิบัติระดับหมอลำแล้ว
เออ
เฮ้ยกูล้มกูล้มกลาง map กูล้มกลาง map รอเลย standby standby
มาได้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 แยกแยกมุมก่อนแยกแยก
standby standby
ไอเจ
ก่อนแยกก่อน
กูไม่ได้รอนะ
เจมาทันไหม
แกล้งล้มแกล้งล้ม
กูปั่นนะ
อยู่
แกล้งล้มแกล้งล้ม
กูปั่นนะ
เออ
แกล้งล้ม
กูปั่นนะ
เออแยกคนละ
โง่
กูปั่นนะ
ฝั่งแยกคนละฝั่งแยกคนละแยกคนละฝั่งแยกคนละฝั่ง
ๆแกล้งล้มแกล้งล้ม เจ็บสองเจ็บสอง
เออแยกคนละฝั่งแยกคนละฝั่งกูอยู่กูอยู่รถเหลืองกูอยู่รถเหลืองกูอยู่รถเหลือง
เฮ้ย
ไอ้เบนซ์เบนซ์มึงดูตรงบ้านฟ้าเบนซ์
โอเคโอเค
ไล่กูรถเหลือง
เฮ้ยไม่เอา
มันมันอยู่มันอยู่มันอยู่
เฮ้ยมันกลับมันกลับมันกลับแล้ว
มันอยู่มันอยู่
เฮีย
ไปไหนบ้านใหญ่บ้านใหญ่
กู
ไปบ้าน
บ้านใหญ่
รถแตกรถแตก
ใหญ่พี่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
กูกำลังกูกำลังเข้ารถแตกเฮ้ยรอช่วยกูด้วยกูไปรถแตก
เข้า
โอเคโอ
แล้ว
รถแตกไปเข้ารถแตกไป
เคพี่ รอรอ standby สองคน
เข้ารถแตกแล้วเข้ารถแตกแล้ว
กูปั่นนะไม่ได้ไปนะ
เออ
เออเออกูอยู่รถแตกแล้วนะกูอยู่รถแตก
กูไม่ได้ไปนะ
โอเค
แล้ว
โอเคโอเคผมรอเสาตรงรถแตกนะผมรอเสาตรงรถแตก
ต่อยากแล้ว เฮ้ยโอ้โห
ไอเจเสากลางแม่บ่ามึงไอ
เออสองสองตรงนี้สองตรงนี้สองตรงนี้สองไอ้เบนซ์เบนซ์มึงต้อง
กูกูรอเสาบ้านฟ้ากูรอเสาบ้านฟ้าได้กูรอเสาบ้านฟ้าได้
เออเออ เขาไปเอ้ยไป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 ตรงซ้ายเนี่ยเจอเออ
ตัว
เฮ้ยขอยกล้อหน่อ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 ยยกล้อ
ยกล้อ
ก่อน
เรียบร้อย
มันแบกตี
ก่อน
มันวางมันวาง
มันแบกแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วมันวางแล้วมันวางมันแบกไล่ตีแล้ว
กูถอดเลยละกันกูถอดเลยละกันไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น กลาง map กลาง map
เบนต้องไปรถเหลืองเว้ยต้องไปรถเหลืองเว้ยเบนต้องรถเอ้ยมันไล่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 ไปไปไป
ไล่กูไล่กูไล่กู
โอเคโอเค
ไปไป
ลุกเองได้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 
โอเค
กูวนกลับไปกลางแมปกูวนกลับไปกลางแมปไม้เดิมไม้เดิม
เออมามาเลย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 
โอเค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 
แย่แล้ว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 
แย่แล้วมันไปเอาจานเจต่อ
คนไล่ไม่พักแล้วก็รักก็ต้องปล่อย มาหากู
เฮ้ยมันอุ้มกูมันอุ้มกูปล่อย
เฮ้ยเหี้ยเสาไม่ทันรถแตกอ่ะ
ไอ้ก๊อฟต้นไหน
ซ้ายมือกูซ้ายมือกูซ้ายมือกูโอ้กูโดนแขวนแล้ว
โอ้ไม่ทันว่ะไอ้ก๊อฟเดี๋ยวขอ regroup ก่อนไม่ทัน
แต่กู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 
ไม่ทันจริงๆ
มันเฝ้ากูแล้ว
ใช่เหรอ
มึงไปเปิดประตูรอก่อนดิเวีย
ฮิวก่อนเลยละกัน
ไม่มีบอลโล่เลยด้วยประเด็น
เดี๋ยวดูก่อน เออประตูหลังเราอ่ะ
ไม่มีบอลโล่ใครครับเฮ้ยมันมามันมามันมาระวัง เด็ก
เฮ้ยมาดึงกูมาดึงกู
เออให้มันมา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 ผมไหวผมไหว
ว่างไปกูรังตีโค้งไปกูรังตีโค้งไป
ผมไหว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 ให้มันมา
กลับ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 
ไปแล้วไปแล้ว
กลับไปแล้ว
กลับ
ไอ้เบนเบน
กลับไปแล้ว
กลับ
ไม่ทัน
ไปแล้วไป
กลับไปแล้วกลับ
กลับกลับ
แล้ว
ไปแล้ว
ไม่ทัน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 
กลับกลับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮิวก่อนได้ฮิวก่อนได้
พี่เอกมา พี่เอกมาละมาละมาเราอยู่รอบป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูล้มนะ
เฮ้ยมาหากูแล้ว
เฮ้ยกูล้มนะ กูล้มนะ
กูลังไปกูลังไป
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ตามไม่ตามไม่
กลับ
ไม่ตามไม่ตามตามไม่สุดตามไม่สุดตามไม่สุด
ตาม ประตูอยู่ไหนอะ
ประตู
ตามไม่สุด
ประตู
ประตูประตูนี่นี่นี่ซ้ายซ้ายบนซ้ายบนกูซ้ายบนซ้ายบน
อยู่ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายไอ้เบนซ์เปิดประตูก่อนได้ป่ะเบนซ์เปิดประตูก่อนได้ป่ะ
เออได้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 กูเปิดก่อนกูเปิดก่อนจานเจฮิวพี่เอกได้ปะ
นั่นแน่
เฮ้ยโอ้ย
คือเอาลงมาจากเสาไม่ให้ได้ฮิวอ่ะ
เฮียไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
เฮียไม่ได้ว่ะมันโอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ใช่พอกูลงมากูไม่มีแทงหลังเหมือนกันนี่
จานจาน
ไม่ได
จาน้ โอ้โหเมื่อกี้มันออกมาไกลมาตีผมแล้วผมกดตายยากไปแล้วเมื่อกี้
ผมเนียนงั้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 นผมเนียนก่อนผมเนียนก่อน
จานเอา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 เลยเอาเลยต้องเอาแล้วตอนนี้
ไอ้เจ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 
ไอ้ครับ
สวยนั่นแหละรอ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 ถอนถอนให้ผมถอนให้ผมให้เปลี่ยนเมนขอยกล้อยกล้อ
ซ้ายบนเก้าเก้า
เบนเมน
ยกล้อขอยกล้อขอยกไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไอเบนไอเบนไอเบนสับมึงไอเบนสับมึง
ไอ้เบนเบนสองมึงเบนอ่าครั้งนี้เรียบร้อยเสานี้เสานี้เอานี้เสา
ไม่ไม่เสาในเสาใน
เจ
บล็อกบล็อกอยู่บล็อก
นี้เสานี้
บล็อก
อยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่
บล็อกบล็อก
ดิบล็อกเลยบล็อกเลย
บล็อกอยู่
เฮ้ยเสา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 
บล็อกเลยเอาจานเจ
บล็อกอยู่บล็อก
เจไม่บล็อกอ่ะ
โอ
อ้าวอะไรวะ
เอา
้
เนี่ย
ทำอะไรอ่ะเอา
จัดเอาเลย
โอ้เสาเสาเสา
จานเจ
เอ้ยจานเจล้มจานเจจะล้ม
เสานั้นมึงไม่ต้องถอนแล้ว
แย่แล้วแย่แล้วต้องช่วยว่ะ
มีมีมีลุกเอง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 
ไปก่อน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 
ไอ้
โอ้จันจี
เออ
จันจีไม่บอกจบแล้ว
สอรี่จะกันยี่หัวใจ
ถอน
อ้า
อุ้ยเหี้ยไม่ทัน
เออ
ทันไหมเอาให้ทันเอาให้ทันเอาให้ทันสวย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 ใคร
อ่า
สวย
ไปลุก
มีใคร
สวยครับ
เองได้ว่า
ใครมีลุกบ้างอ่ะใครมีลุกอ่ะ
กูมีลุกกูมีลุกกูมีลุก
มีมีมีผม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 มี
อ่าเออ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 
ผมมีผมมีผมมี
ตามไปหน้าประตู
ขาดไม่ได้ประตูนะขาดไม่ได้ประตู
จานเจมีลุกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ลุกขึ้นมาแล้วต้องฮิวไข่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบนซ์มึงไปไปคู่ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวให้จานเจมา
กูมีกูมีเหมือนกันกูมีเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์มึงไปคู่ไอ้ก๊อฟจานเจมาคู่
แยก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 เป็นสองสองแยกแยก
ย้าย
ผมจานเจ
เป็นสอง
แยกย้าย
มาคู่ผม
สองแยกเป็นสอง
แยกย้าย
จานเจมาคู่ผมจานเจมาคู่ผมนี่ผมผมคามานี่แหละ
สอง
เฮ้ยเสามาแล้วเสามาแล้วเฮ้ยมันเอากูมันเอากูลุกเร็วลุกเร็วถอนหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยมันเอาไปเสานี้มัน
เฮ้ยเสามันเปิด ลุกลุกถอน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 
มันไป
ไปทางอื่น
มาเสานี้ขอยกล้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 อหลุดขอยกล้อหลุดยกล้อหลุดยกล้อ
ไปต้นอื่นไปต้นอื่นเอาเอายกล้อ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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้ยมัน
ไอ้เจอหลุม
มันมาท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่เฮ้ยเอาไอ้กอบขึ้นก่อนไอ้กอบขึ้นก่อนไปประตูไปประตูกูจะท่อท่อ
เอากูขึ้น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 
ไปไปไป
อยู่นี่
พี่เอกมาพี่เอกมาพี่เอก
มันไล่มันไล่มันไล่สุดไล่สุด
เฮ้ยไปไปไป
ไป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 
ไล่กูไล่กู
ไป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 
ไป
เดี๋ยวกูเอาเสาตรงไอเวนให้
เออถอนเสาต้องต้องถอนเสาตัวไอ้เบนซ์
กูออกไม่ได้กูออกไม่ได้
เออเออมึงต้องวนกลับมามึงต้องวนกลับมาเลยเบนซ์มึงต้องวนกลับไปไปโดนที่เดิมเลยเว้ยไปล้มตรงนั้น
เกิดกูเกิดกู
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเร็ว
เลย
สวยสวยครับสวย
กูออกไม่ได้กูออกไม่ได้เปิดประตูนี้ได้ปะเปิดเปิดเปิดประตูกลางแบบให้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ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 ได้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 กูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
เดี๋ยวกูเปิดให้เปิดให้กูเปิดให้มา standby รอตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอ standby ช่วย
stand อ่า standby ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมเปิดประตูตรงตรงตรง
ได้ตันได้ตันเปิดทันปะทันปะทันปะ
เปิดอยู่เปิดอยู่
ไปแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ทันถ้าเปิดเลยไม่ทันแป๊บนึงไม่ทันเปิดอยู่มาไม่ทันต้องวนต้องวนรถเหลืองก่อน
เอา วนได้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 
มามามาทันปะทันปะ
ไม่ทัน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 
ถอนเสาได้ถอนเสาได้ผัดกันเปิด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 
เปิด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 
ไปก่อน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 ไป
มันเลื้อยมาแล้ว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 
เฮ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากู
เปิดแล้ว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 
กูเปิดกูเปิด
ไอ้
ผม
เปิด
กูลังไป
รอผมรอ
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
กูลังไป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 กูมีตายากกูมีตายาก
ผมรอผมรอเสาต้นนั้นผมรอเสาต้น
กูตายากก่อนเลยละกันไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเลยใคร
ทันปะน่ะ
ออกไปออกไปออก
อยู่ตรงนั้น
กู
ไป
ใครอยู่ตรงนั้น
แย่แล้ว
ออกได้ปะนะ
ถอนมาถอนกูกูจะค้านกูจะค้านออกกูจะค้านออก
ได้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 
สวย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 
ไอ้มีคนถอนอยู่มีคนถอนตรงนี้อยู่มีคนถอนอยู่
มันมีแค่เสาเดียวตรงนี้เว้ยที่มันจะไปถึงอ่ะ
มีคนถอนอยู่ไม่เป็นไร เออเออเออ
มันมีเสาต้นเดียวมีเสาต้นเดียว
กล่องกูถอนไม่ได้แล้วกล่องกูถอนไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันอุ้มไอ้ก๊อฟมันอุ้ม
ไอ้เจ๊
ถอนได้กูถอนได้
ไอ้ก๊อฟมันอุ้มไอ้ก๊อฟ
ถอนเลยถอนเลยถอนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันไป
มันไปเสาข้างหน้าดิ
มันไปแถวเออเอ้ยมันมาแถวนี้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 
ไม่ใช่
แต่พี่
โอ
หิวก่อน
ถอนถอนถอน้
เอกถอน
หิวก่อน
กูตายตาย
ถอนได้ป่ะถอนได้ป่ะ
หิวหน่อยหิวหน่อย
กูตายกูตาย
จันเจไม่ได้ถอนเหรอเอ้าจันเจทำอะไรอ่ะ
หิวหน่อย โอ
เอาผ้มเอาไอ้ก๊อฟ
จันเจบอกจันเจถอนได้อ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกู
เอ้า
จบแล้วเฮ้ยบ้านใหญ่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 ขอยกล้อหน่อยขอยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยยกล้อโอ้ไม่ทันถ้ายกล้อไม่ทัน
นึกว่ามันมีคนอยู่ตรงนั้นนะ ยกล้อยกล้อยกล้ออยู่ยกล้อ ยกล้อเฮ้ยมันมันยึกยักอยู่มันยึกยักอยู่
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอ้ยไม่ทัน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 ผมคันออกผมคันออกผมคันออก
ไอ้ ไอ้เหี้ยจันเจบอกจันเจบอกว่าจันเจถอนได้แต่จันเจไม่ถอนกูบอกว่ากูถอนไม่ได้แล้ว
ตอนแรกกูเห็นมันมีคนอยู่เห็นมันมีคนอยู่กูก็เลย
ไม่ก็ใช่ก็กูไงก็กูถอนไม่ได้แล้วไงกูบอกว่ากูถอนไม่ได้แล้วกล่องกูหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยการสื่อสารผิดพลาดว่ะ พี่พี่เอกออกได้พี่เอกออกได้ออก
พี่บอกได้ปะน่ะ
ได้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 
ได้
จริงกูถามจ
ได้ได้ได้
มันมันอุ้มมาครึ่งทางแล้วมันอุ้มมาครึ่งทางแล้ว
ริงๆ
ไอ้เก้าโชคดีว่ะเพื่อน มันเป็นไรวะ
ไอ้สัตว์ตั้งแต่เสาตรงนั้นแล้วนะที่มึงไม่ยอมถอนนะ
เอ้ยถือว่า perfect play อยู่อ่ะแต่เพื่อนตายคนหนึ่ง
ไม่ใช่เหรอวะ perfect ก็ไม่ตายดิ ออกได้ปะน่ะ
มาตีแมว
ได้
จะวิ่งไปไหน นั่นเดี๋ยวกูวิ่งไปไหนวะ
จันเจบอกว่าจันเจว่าให้กูถอดได้กูถอดได้แต่ว่าพออุ้มไปจันเจแม่งวิ่งไปเลย
ตอนแรกผมเห็นมันอยู่ตรงนั้นหลายคนไงผมก็เลยไม่ไป
โอ้โห ไอ้ตอนนี้แม่งพุ่งได้แบบโคตรเลย
ไม่ก็มันล้มสองไงคือกูอยู่แต่ว่ากูจะถอดไม่ได้แล้วกองกูบอก
จี จี ดับเบิลยูพี
อุ้ยมึงดูคะแนนกูดิ
ว่ะ ไอ้เหี้ยเบนซ์เกือบตันว่ะแต้ม